จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนายราเมศพ่วงพรหมผู้อำนวยการโครงการชลประทานบุรีรัมย์ก็ได้นำเจ้าหน้าที่สำรวจความมั่นคงแข็งแรงของอ่างเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับวางแผนในการบริหารจัดการน้ำที่เหมาะสมเพื่อให้มีน้ำเก็บกักที่เพียงพอสำหรับใช้อุปโภคและก็เพื่อการเกษตรได้อย่างเพียงพอถึงแม้ว่าขณะนี้ปริมาณเก็บกักน้ำทั้งอ่างขนาดกลางสิบห้าแห่งและก็ขนาดใหญ่หนึ่งแห่งในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์มีปริมาณน้ำเก็บกักยังบ่ถึงเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สามารถรองรับน้ำได้อีกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่านะคะปริมาณเก็บกักน้ำทุกแห่งยังอยู่ในเกณฑ์ปกติเมื่อสิ้นฤดูฝนนี้ทุกอ่างเก็บน้ำจะสามารถเก็บน้ำได้ความจุของอ่างมีน้ำเพียงพอสำหรับอุปโภคและก็ทางการเกษตรโดยทางผู้อำนวยการโครงการชลประทานเพิ่นก็บอกว่าในฤดูฝนตอนนี้ทางโครงการชลประทานบุรีรัมย์ได้เตรียมทั้งบุคลากรและก็เครื่องจักรคอยซอยเหลือประชาชนในกรณีเกิดน้ำท่วมและก็มีจุดเฝ้าระวังแจ้งเตือนปริมาณน้ำรวมสามสิบแปดจุดครอบคลุมทั้งยี่สิบสามอำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์โดยจะมีป้ายและกระทงสีเขียวสีเหลืองสีแดงตามสถานการณ์น้ำอย่างเช่นสีเขียวก็หมายถึงสถานการณ์ปกติสีเหลืองหมายถึงต้องเฝ้าระวังและก็สีแดงหมายถึงสถานการณ์วิกฤตอาจเกิดน้ำท่วมเตรียมอพยพย้ายสิ่งของไปในที่ที่ปลอดภัยห้ามลงเล่นน้ำและกะหาปลาแต่จังไดก็ตามในระยะนี้ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดจากกรมอุตุนิยมวิทยาหากมีฝนตกชุกกะให้สังเกตปริมาณน้ำตามลำคลองในพื้นที่ของเจ้าของและก็ขอให้ยืนยันว่าอ่างเก็บน้ำที่อยู่ในการดูแลของโครงการชลประทานบุรีรัมย์ยังคงมีความมั่นคงและก็แข็งแรงส่วนกรณีที่มีข่าวว่าเขื่อนแตกอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำจังหวัดมหาสารคามที่ปรากฏเป็นข่าวก็ขอยืนยันว่าบ่มีผลกระทบในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์เนื่องจากโดยธรรมชาติน้ำก็จะไหลจากที่สูงไปยังที่ต่ำไปทางจังหวัดยโสธรและก็ไปทางจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ